Tier list ซูชิโร่จ้ะ ซูชิโร่หรือซูชิโร่
จริงๆต้องโระนะครับเพราะว่าเป็นภาษาญี่ปุ่นมันละลุลีเลโร
ผมโละ อันนี้คือจะบอกว่าวันนี้เรากินหน้าที่เขาบอกว่าเป็น top ยี่สิบของที่นี่นะขายดี
เพราะถ้าเอาทุกเมนูจริงๆไม่น่าจะรอด
เรามาเดากันไหมว่าเมนูอันดับหนึ่งของซูชิโร่มันคืออะไร
เอางี้เอาอันแรกก่อนมากุโระต้นหอมเนี่ยคุณว่านี่คืออันดับที่เท่าไหร่
ผมว่าน่าจะอยู่ประมาณ top สิบแต่ถ้าให้เดาอันดับหนึ่งคือนี่
อ่ะถ้าคนไทยน่าจะชอบกินปลาแซลมอนเป็นเมนูขายดีอันดับหนึ่งด้วยใช่ไหม
แซลมอน
สีนี้คือจานละสี่สิบบาทอ่า
ถูกต้องครับ
value
ซึ่งผมคิดว่าหมวดที่ขายดีสุดอะน่าจะอยู่ในหมวดจานแดงนี่แหละและวันนี้ด้วยความที่ว่าเราจะพยายามกินให้ได้ที่สุดวันนี้เราเลยสั่งแบบข้าวน้อยมา
มาลองแซลมอนก่อนนะ
อืม
อืม
วันนี้การให้ tier คะแนนของผมอะผมบอกก่อนว่าผมจะต้องเอารสชาติไปจัดสรรกับราคาของจานด้วยถ้าเราที่ทานซูชิบ่อยๆอะแล้วเราทานร้านที่มันเป็นโอมากาเสะหรือเป็นร้านที่มันค่อนข้างตั้งใจเป็นพวกแบบ hand roll bar ที่แบบดีๆเนี่ยต้องยอมรับก่อนว่าคุณภาพของข้าวแตกต่างกันการจัดอุณหภูมิแต่ว่าการที่เราได้ทานซูชิโร่หรือซูชิแบบสไตล์แบบไคเทนซูชิอะคือซูชิจานหมุนเนี่ยมันเป็นเหมือนเวลาเราไปญี่ปุ่นมันคือร้านที่ใครๆก็สามารถกินได้และเป็นอะไรที่แบบสะดวกดังนั้นเนี่ยวันนี้การให้คะแนนจะต้องอิงกับปริมาณของราคาด้วย
เอาแซลมอน
เอาวัดตามความชอบ
B B
สี่สิบนะณปัจจุบันนะ B
ผมให้ A ครับ
เอาจริงผมไม่ค่อยได้สั่งนะตัวแซลมอนเนี่ยเพราะว่าปกติจะสั่งเมนูอื่นแต่ว่าพอได้กินจริงๆว่าเฮ้ยก็ดีนะผมว่าก็ เอ ได้นะ
A สอง B สองก็น่าจะประมาณ
B บวก A ลบ คำต่อไปนี้ไหม
ผมเคยกินแบบว่าบางวันมันก็อาหารทะเลเนาะมันจะมีความแบบสวิงบ้างพอมันเป็นของทะเลที่สดอะบางทีการซื้อมาล็อตใหญ่ๆแล้วก็ไม่รู้ว่าแบบมาจากภูมิภาคไหนอ่าวไหนปลาทูน่าเนี่ยเขาพยายามทำคอร์สให้ได้แต่คำนี้ของวันนี้นะเอ
A
อ่ะผมให้แค่ A ลบอ่ะคำว่า A ลบละกัน
อ่ะ A ลบพี่นัทอ่ะ
A ครับ
คุณค่ากับเขาน่าจะมาสั่งอีก
นี่คือเมนูขายดี
มายองเนสอันนี้ขายดีอันดับสองเพราะว่าอันนี้เป็นอันที่แบบในไวรัลเลยนะ
เดี๋ยวนะขายเหรออันนี้คือขายหรือขอ
ขอได้
อ๋อแสดงว่าหนึ่งถึงยี่สิบเนี่ยมันมีของที่ลูกค้าขอบ่อยๆอยู่ด้วยอาจจะไม่ได้คิดเงิน
เพราะคนมากินซูชิโร่นี่เขาเขียนเลยนะว่าเขาชอบเพราะมากินเนี่ย
เรากินอันนี้ก่อนไหมทูน่าเฮ้ยพอเป็นข้าวน้อยแล้วมันแบบตะมุตะมิดีแฮะ
ผมให้ B ไว้ก่อนแล้วกัน
ผมให้ B ครับเพราะว่าจากประสบการณ์ผมว่าการสั่งจานนี้มันจะมีชิ้นที่อร่อยแล้วก็มีชิ้นที่อาจจะติดเอ็นบ้างซึ่งถ้าเราคุณสั่งตัวอื่นอาจจะไม่ค่อยได้เจอแต่ผมว่าสั่งปลาตัวนี้อาจจะเจอ
รสชาติของทูน่าเนี้ยมันจะมีความสดมีความชื้นเยอะมากๆเนื่องจากว่าถ้าเราไปกินร้านที่แบบว่าเป็นซูชิ expert อ่ะเขาจะเอาเหล่านี้มาเช็ด dry age เก็บเก่านิดนึงเพื่อให้รสมันอูมามิเยอะขึ้นแต่อันเนี้ยสำหรับผมมันเป็นทูน่าที่จืดนิดนึงแต่ว่าถ้าเทียบกับราคาผมให้ประมาณ B ลบ
ผมให้ B ลบผมเติมนิดนึงราคาเท่านี้สี่สิบใช่ไหมผมไปสาหร่ายเมื่อกี้
เออใช่ใช่ใช่
เอเลย เอาไก่ทอด เป็นเมนูที่ผมบอกก่อนว่าผมมากินกับน้องเวลาเลี้ยงข้าวน้องเป็นเมนูที่น้องทุกคนสั่งแล้วทอดได้ดีด้วยทอดได้ดีด้วย
ดีนะเว้ย B บวก A ลบแถวๆนั้น ตอนนี้คือพยายามไม่ปล่อยเกรดอยู่ คือให้อยู่เลี้ยงๆอยู่แถว B เพราะว่าผมจะมีตัวที่ผมให้ S อยู่ทุกครั้ง คือมาทุกครั้งผมกินอย่างน้อยสี่
บีบวกเนื่องจากว่าไก่หนังกรอบครับแล้วก็ตัวข้าวมีความเปรี้ยวเป็นไก่ที่แบบทอดใหม่
เห็นด้วย B บวกเพราะว่าไก่ทอดมาใหม่ๆเลยกดให้เขามาใหม่นะแล้วก็ทำได้ดีเลย happy มากแล้ว
B ครับ
แกเบื่อน่าจะจบที่ประมาณ B บวก
เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ
แซลมอนยุเกะใช่ไหมครับอ่าอันดับอะไรมีไหม ในนี้ระดับสิบ
สิบ
ทานง่ายๆ
B ลบ
ผมให้ B ครับผมคิดว่าตัวทูน่าสับยังชนะอยู่
ผมให้ B เหมือนพี่นัท
ผมให้ A ผมชอบที่มันมากับสาหร่ายมีข้าวมีอะไรกินพอดีคำราคาสี่สิบแซลมอนเต็มคำอันนี้คิดถึงราคาด้วยนะคือเขาน่าสั่งแน่นอนแบบอันนี้แล้วก็ไอทูน่าสับอะชอบอันนี้ให้ A งั้นน่าจบประมาณสัก B บวก เฮ้ยอยู่นะอันนี้มันคือกุ้งแดงใหญ่ถูกไหม
ใช่ครับ
ซึ่งตัวนี้มันจะไม่ใช่อีกตัวหนึ่งมันจะมีอีกกุ้งอีกตัวหนึ่งจะเป็นกุ้งที่มันมีหัวทอดใช่ไหม
อันนั้นเป็นเหมือนโปรโมชั่นของเขาโผล่มาบางช่วง แต่ตัวนี้สำหรับผมผมให้ S ทุกครั้งที่มาผมกดก่อนเลยสี่ตัว
ผมคิดว่าอันเนี้ยเป็นของขายดี top ห้าถ้าให้เดาเพราะว่าเวลาคนมาจะแบบสั่งกันเยอะ
อันดับ
ที่เจ็ด
เจ็ด
อืม อืม อืม
S
อืมทำราคาได้เนาะ
S
แต่นี่เถียงไม่ออกเอสมองว่าสี่สิบบาทกุ้งดิบ
S ด้วยราคานะกับ
texture ความสดรสชาติได้หมด
แต่ต้องบอกด้วยว่ากุ้งเป็นวัตถุดิบที่สามารถอร่อยแบบนี้ได้ในการละลายออกมาแล้วแบบยังดีอยู่ คำต่อไปนะครับจะเป็นแซลมอนย่างชีสกับอีกอันหนึ่งที่มาคู่กันคือแซลมอนย่างชีสเหมือนกันแต่ข้างบนเป็นซอส basil
เอาชีสก่อนไหมแต่ที่น่าจะน่าจะหนักกว่า
เอาชีสธรรมดาก่อน
ชีสมันแบบตุ้มมากอ่ะ
D dog
B บวกมันคือกินซูชิแบบประเภทมีท็อปปิ้งอ่ะแล้วอันนี้ในราคาเน้นสี่สิบบาทให้สองชิ้นนะปลาแซลมอนมีชีสมีของราด B บวก
ผมให้ B แล้วกันนะครับเป็นของอูมามิที่กินง่ายๆแล้วก็คุณภาพแซลมอนดีราคาดีได้สองชิ้น
ดีกว่าที่คิดครับให้ B ด้วยฮะ
ไอ้นี่ก็น่าจะไม่รอดสำหรับผม
เฮ้ยลองดูนี่เป็น basil ต่างกันไหม
มันเป็นรสโหระพาโหระพาช่วยตัดความเลี่ยนได้นะมันมีโน้ตแบบกรีนๆตัดนิดนึง
D dog ไปอยู่กับเพื่อนเลย
C ครับ
บีลบ
C บวกจบที่ประมาณ C
นี่คืออันดับแปด เก้าที่ขายดีผมเชื่อว่าจริงเพราะว่าอันดับแรกลองคิดถึงเวลาเราพาเด็กๆมาหรือพาคนที่แบบเขาอาจจะไม่ได้ทานของดิบเยอะอันนี้เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆสำหรับคนที่ไม่ได้กินซูชิ
ได้กินของสุกด้วย
อืม
อามะเอบิกุงกัง
น่าจะเป็นกุ้งหวานตัวเล็กๆอืม
อืมผมว่าผมลำเอียงแหละผมชอบกุ้ง
ถูกต้องแล้วคุณทำได้เลยคุณพูดได้เลย
เอ
A เพราะว่าได้สองคำมีสาหร่าย happy ผม
B ผมชอบตัวกุ้งใหญ่มากกว่า
ผมให้ S ถ้าเทียบกับกุ้งตัวแรกที่แบบตัวใหญ่นะ
สรุปก่อนกุ้งหวานกุ้งกังผมให้ A
A S B จบที่
B
A
เอ๊ะจานเดียวได้สี่อันเลยเหรอหรือว่ามารวมกันมา
ใช่ใช่อย่างนี้แหละพวกข้าวห่อและหั่นน่ะ
โอ้สี่สิบได้สี่ชิ้น
ราคาดีนะ
S เทียบกับราคาโหได้กินของเงี้ยสี่สิบบาท
ตอนแรกคิดว่าปลานิดเดียว
S
อ่ะผมให้ A
เอครับ
A บวก
จบที่ A บวก
เหมาะสำหรับคนที่แบบอยากตบท้ายเลยหนักๆ
ใช่
อันนี้เป็นแซลมอนละหูยกับกึบกับกึบอยู่
อ่านี่แจ้งก่อนนะครับผมอคตินะครับผมไม่ค่อยชอบตัว
อิกุระ
เฮ้ย
อิกุระ
อันนี้เป็นจานแรกที่อยู่ในจานสีเงินซึ่งมีมูลค่าเท่าไหร่ครับพี่แนท
หกสิบบาทครับ
ขอวิเคราะห์กันนะจากการจัดอะคือมีการเอาแตงกวามาใส่ข้างหนึ่งเพื่อให้แบบความสวยงามด้วยแล้วก็ลดปริมาณอิกุระอย่างที่เรารู้ว่าอิกุระเนี่ยมันเป็นของที่แพงอยู่แล้วก็พยายามจัดให้กินกับกุนกังแล้วก็เรียกกุนกังคือเป็นแบบซูชิแบบเป็นเรือรบอย่างเงี้ย
แพงอยู่นะ ซีแคทแต่ซีแคทของผมคือผมไม่ชอบอิกุระนะ
ผมให้ซีลบรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบแตงกวากับอิกุระเท่าไหร่
ถ้าอิกุระมาล้วนๆแล้วห่อคุณกันให้เล็กลงผมยังโอเคกว่านี้
อืม
หรือผมรู้สึกว่าอิกุระมันเป็นรสที่ความนัวๆทะเลถ้าอีกฝั่งหนึ่งจะลด cost หรือว่าจัดให้มันสวยอาจจะเป็นในมุมมองผมที่มันมีไข่กับไข่ที่มันแบบดูเป็นโน้ตเดียวกันครีมครีมเหมือนกันอืม
อาจจะเป็นไข่หวานหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
C เพราะว่ามันเหตุผลเดียวกันว่ามันเป็นแตงกวาทุกว่าอยากกินกับอย่างอื่นถ้าเป็นแตงกวาก็ยังได้แต่ขอบางๆไม่ใช่ใหญ่ไปหน่อย
เพราะฉะนั้นเรือรบอิกุระอันนี้จบแถวๆ C ข้อมูลเพิ่มเติมครับน้ำ
สี่
refill นี่เป็นสินค้าขายดีอันดับสี่นะครับซึ่งก็ใช่แหละมันก็ควรจะแหละ
จริงๆแล้วในใจผมไม่ใช่ตัวปลาด้วยนะอันดับหนึ่งน่าจะเป็นกฎเด็กพนักงาน
ก็ใช่แหละ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ผมเดาว่าเป็นเนื้อ ยู เอส เนื้อไอ้ top loin หรืออะไรสักอย่างอ่ะ
น่าจะเป็นเนื้อฝั่ง ยู เอส ฝั่ง brisket เพราะว่าฝั่งอเมริกาเขาจะแบบส่งมาที่ไทยเยอะมากๆแล้วก็ราคาทำได้ง่ายอันนี้ก็ยังอยู่ในหมวดสี่สิบบาทเช่นกันนะครับ
เขาทาซอสอะไรมา
ไอตัวซอสที่ทาเป็นบาร์บีคิวโชยุที่มีผงชูรสอยู่ด้วยทำให้มันมีความปลาแรมที่ลิ้นกินแล้วรู้สึกแซ่บอร่อยเลยทานเข้าใจง่ายๆ
แต่จานเนี้ยจริงๆผมอยากจะให้ S แต่เนื่องจากว่าประสบการณ์ที่กินที่เนี่ยบางทีมาติดมันเยอะบ้าง
อ๋อ
ติดมันน้อยบ้างมันไม่ได้ถึงกับเสถียรตลอดเวลาผมก็เลยเหมือนแบบให้
ก็เลยให้
A ผมจะกินอันเนี้ยกับซูชิหน้าแฮมเบอร์กเอาไว้ปิดท้าย
B บวก
บีบวกครับ
B ครับ
B B บวก B บวก A B บวก
A B บวก
อันนี้คือเป็นน่าเป็นทูน่าสับอันนี้เป็นแบบมาคุโรยุเกะหุยสี่สิบบาทนะ
อันนี้อยู่ใน top ห้าไหม
อันดับยี่สิบนะครับอันนี้
โอ้ยโอเค
อืม
ชอบปลาแดงสำหรับผมนะปลาแดงกับซีอิ๊วอ่ะเป็นอะไรที่มันโคตรเข้ากันเข้ากัน
B ลบ
บีบวกชอบกิน
B
B บวก
ผมไม่รู้คนอื่นเป็นเหมือนกันไหมแต่ชอบเวลา texture ที่แบบปลาทูน่าโดนซีอิ๊วไปพักหนึ่งแล้วมันจะเกิดความเปลี่ยนแปลงคือเป็นแบบว่าจากทูน่าที่แบบจืดๆบางทีเนื่องจากว่ามันเป็นของที่มันจืดอะแล้วมันดูดซีอิ๊วเข้าไปใช่ป่ะเนื้อทูน่ามันจะเปลี่ยนจากตอนที่เรากินแล้วจืดๆกลายเป็นเหมือนเยลลี่ดึงๆซึ่งผมชอบ
ใช่ใช่
texture อันเนี้ย
ซึเกะซึเกะ
เป็น texture ที่แบบมันจะไม่เกิดขึ้นกับปลาอื่นๆที่เป็นแซลมอนจะไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่ามันมีไขมันที่มันเหมือนมันจะบล็อกตัวเองไม่ได้ดูดเยอะขนาดนั้นแต่พอเป็นแบบทูน่ามันแบบมีความพิเศษมากกินแล้วอร่อยง่ายกินกับสาหร่ายกินกับข้าวเปรี้ยวๆอย่างเงี้ยคือเยี่ยมเลย
เออ
ไข่หวานจะเอาแบบมีชีสหรือไม่มีชีส
ไข่หวาน ไม่มีชีสก่อนจะได้รู้รสไข่หวานเต็มๆ
มันไม่แย่
แต่ก็ไม่ได้ชอบ
แต่ผมไม่เคยสั่งเลย
ทำไข่หวานได้ยังมีความแบบนุ่มอยู่ทำ texture ได้ดีนะแต่ผมไม่ได้ชอบกินไข่หวาน
C cat
C cat
สีด้วยครับเฉยๆ
ฟรีครับ
คือด้วยราคาเดียวกันกับสิ่งที่เป็นปลารู้สึกว่ากินปลาดีกว่า
อันนี้ต่อไปเป็นไข่หวานมีชีสโปะ หน้าลูกคุณลอยมา
ของทานแบบเด็กๆ
C บวก
ผมให้บีเลยแล้วกันอ่ะพอมันมีชีสแล้วมันแบบมันดูมีอะไรอ่ะในราคาเท่ากันเนี่ย
มีอะไรนะ ออมเล็ตออมเล็ต
ผมให้ประมาณ C ลบแล้วกันรู้สึกว่าเข้มไปนิดนึงสำหรับผม
ผมให้จริงเหมือนเดิม
งั้นไข่หวานชีสจบที่ C บวก
ต่อไป
มากุโระและสเต็ก ผมอาจจะไม่ได้ชอบการปรุงรสแบบนี้ฮะ
ความเหมือนเป็นสเต็กอะรสชาติแบบพริกไทยอะไรเงี้ยแบบ
เอ่อ ดีด็อก
C
C
D dog ด้วย D dog เลย
งั้นคำนี้จบที่ C ลบ
ตอนนี้มันมีของที่ผมอยากกินเว้ยแต่ยังไม่ได้กิน
แสดงว่าของที่พวกเราชอบอาจจะไม่ค่อยติด top rank ของที่ซูชิโร่นะ
ไม่แน่นะอย่าลืมว่าที่นี่อาหารมีให้เลือกเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยมันออกอะไรไปบางอย่างถ้าของที่เราชอบกินยังไม่มาเลยแสดงว่าร้านนี้ตอบโจทย์คนได้ทุกเพศทุกวัยจริงๆ
เลนมันกว้าง อยากกินจานดำ
ตอนนี้เมนูยี่สิบอันดับแรกจบแล้วเรากินหมดละอันนี้เป็นเมนูแนะนำซึ่งอันนี้ตอนนี้ผมดูอยู่นะดูดีมากกับราคานะแซลมอนบัตซอสโชยุคือตัวข้างล่างนะส่วนข้างบนคือแซลมอนโอฮากิ
ค่อนข้างจะอืม มัน
มันตบเค็มด้วยไข่ปลา
แต่ถ้าพูดถึงอะเราย้อนกลับไปนิดหนึ่งตัวที่เป็นกุนกังแล้วมีไข่ปลาแซลมอนอะถ้าเทียบกับเนี้ยอันนี้ถูกกว่านะเพราะเนี้ยคุณได้ไข่ปลาแซลมอนจำนวนเยอะข้างล่างยังมีแซลมอนอีกชิ้นหนึ่งแล้วก็มีแซลมอนสับอีกก็รู้สึกว่าไอ้ตัวเนี้ยคุ้มค่ากว่า
ผมเห็นด้วยเพราะตอนดูด้วยตาเปล่าหกสิบบาทได้อย่างนี้มาสองชิ้นเอลบคุ้มค่า
อคตินะ C
ผมให้ B อาจจะไม่ได้ชอบรสชาติแต่รู้สึกว่าความคุ้มค่ามันดี
คุ้ม อืม
บีด้วยครับ
งั้นจบที่ B
B
อันนี้ปลาอะไรอ่ะ
กิงกิ
ดูดีนะ
กิงกิไงตาเนี่ย
ความใส
ปกติเราจะกินในโอมากาเสะ
แพงนะครับตัวนี้ปกติกิงกิแพง
ใช่ครับขอลองเฉพาะปลาก่อนเลย ไม่เลว
หวานกรอบมีความเย็นเกินไปเล็กน้อยแต่ว่ารวมๆแล้วเนื้อไขมันเยอะหวานน่าสนใจ
พาบีบวกพอ
B บวกคัด
บีบวก
เอ
B บวก อันนี้น่าจะเป็นเมนูโปรดพวกเราเนาะ
ซึเกะมากุโร่
ซึเกะ
ยังไม่ใช่ของกูอีกเหรอ โอเคมันเยอะเหลือเกิน
ใครยังไม่เคยลองลองดูก็คือครับเนื้อปลามันจะเจลลี่แล้วก็ใครยังไม่เคยกินพวกปลาเอชอันนี้มีความใกล้เคียงกับพวกปลาเอชมันจะแบบหนืดหนืดติดปากนิดนึงแต่ถ้าคนไม่ชอบก็อาจจะแบบเฮ้ยทำไมมันต้องติดปากขนาดนี้วะ
texture มันแปลกๆ
บีบวกตอนนี้กูเริ่มอิ่มละกูเริ่มให้น้อยลงเรื่อยๆ
B
ให้บีนี่ผลด้วยฮะอันนี้มันที่เกะเลยป้ายไปหน่อยเขาเข้าใจว่ามันต้องทำใหญ่มาเลยเลยป้ายแต่ข้อสองเลยที่สำคัญคือรู้สึกปัญหาหนึ่งข้อหนึ่งแล้วของการลดข้าวเขาดีไซน์รสชาติความเค็มหลายๆคำอ่ะให้มันพอดีกับข้าวทีนี้พอเราไปลดข้าวมันทำให้บางคำอ่ะมันเค็มเลยป้ายอันนี้สำหรับคนอย่างผมกินเค็มน้อยอ่ะผมกินนี่ผมจะรู้สึกแบบความเค็มมันเลยแต่ถ้าข้าวมันขึ้นมาอีกครึ่งพอชั่นอ่ะแล้วเรากินข้าวน้อยอีกบางทีกินไม่หมดอีกอันนี้ต้องต้องบอกไว้ก่อนจบที่ประมาณ B
อ่าของคุณอ่ะหอยอะไรของคุณ
หอย
คือบูไก
อันนี้ผมเอสพอเห็นไหมคะชอบกินบอกว่าเย่มีคนกินเป็นเพื่อน
ผมว่าปลามันเป็นสิ่งที่แบบหาทานได้ง่ายในร้านญี่ปุ่นน่ะส่วนมากนะครับปลาที่เราไปเจอในร้านญี่ปุ่นอันดับแรกเลยคือปลาแซลมอนฮามาจิตระกูลปลากระพงบางอย่างมันจะเป็นปลาแบบ mass ๆนะครับทีนี้เนี่ยผมว่าเวลามาร้านแบบนี้สิ่งที่ดีคือเราได้กินหอยแบบชิ้นสองชิ้นถ้าเป็นร้านญี่ปุ่นที่เป็นหอยแบบดีๆนะคุณต้องเหมาเป็นตัวตัวใหญ่ๆหรือแบบบางทีได้แค่ฝาซึ่งมันมีไม่กี่ร้านที่มาขายแล้วก็ร้านเหล่านั้นเวลาขายเขาขายเป็น portion ที่มันบางทีใหญ่เกินไปดังนั้นก็รู้สึกว่าถ้าเกิดได้มากินต้องกินเยอะมากได้กินคำหนึ่งหรืออะไรเงี้ยเป็นสิ่งที่ประสบการณ์ที่เออมันมันดี
ในฐานะคนไม่ชอบหอย B boy ได้อ่ะ B ลบ B ลบ B ลบ
มันกรุบกรุบอร่อยดี
ผมให้ A มีสาเกให้ S
บีบวก
อ่ะ B ลบ B บวก
A
S
เอสชอบ
โอ้ A
A
อ่า ท่านแน่
ผมสั่งครับ
จิตใจตรงกัน
ก้างปลาโนโดกุโระทอดนี่คือปลาโนโดกุโระเหรอเนี่ย
อ๋อเหรอสี่สิบบาทด้วยนะ
สี่สิบบาท
อืม
ดีนะ
A
อืมเอได้
A
เอครับ
กี่บาทนะ
สี่สิบบาท
สี่สิบ
เอ
คุณอย่าพลาดนะจานนี้ ผมบอกก่อนวันนี้เรารีวิวยังไงก็ไม่หมดนะช่วยๆกันแล้วกันใครมีเอสใครมีของแอบอะพิมพ์มาบอกหน่อยนะ
เมนูมันเยอะ
ผมไม่สนละอันนี้ผมไม่รีวิวละผมกินหอยเชลล์ละไม่น่าเชื่อว่าหอยเชลล์เป็นของที่ไม่ได้ขายดี top ยี่สิบ
หอยเชลล์ผมว่าบีบอยกลางๆ
หรอ
ใช้ได้ดีกว่าที่คิดเพราะผมไม่เคยกล้าสั่งเลย
ถ้าซูชิโร่อะครับเป็นหนึ่งเมนูที่ผมสั่งทุกครั้งเหมือนกันผมให้เอสแล้วกันเพราะว่าผมสั่งทุกครั้งผมกินทุกทีอยู่แล้วอะก็เลยจำได้
น่านะ อืม
แต่ก็ต้องแจ้งว่า
บี
B ของผมเป็น B แบบมีอคติเพราะว่าเวลาไปกินโอมากาเสะถ้ามีโปตาเตะมาปั๊บผมจะบอกว่าเอาไปย่างไฟให้หน่อยครับแล้วห่อสาหร่ายมาให้ผมผมไม่ค่อยชอบกินดิบๆ
เอ๊
มีคนบอกว่าอยากให้ผมสั่งหอยผมก็เลยสั่งหอยนี้มาครับ
ได้สิแนตตี้ ได้สิพี่แนท
อันนี้เพียต้องกรีดร้องแน่เลย
ลองดูก่อน อันนี้เรียกหอยอะไรนะ
หอยแครง
มึงสั่ง มึงแกล้งกูวะ
มันจะเลือดๆหน่อยพี่ผมว่าพี่ไม่ชอบ
เอ F
C
ผมชอบผมเอาเอสแล้วกัน
ให้สี่
F cancel กันไปเรียบร้อยแล้ว
ล้างไป
ไอ้นี่ S ไอ้นี่
จบที่สี่
F
จบที่ C
เมนูนี้ถ้ากินที่ญี่ปุ่นแล้วแบบกินที่แบบแคะจากฝามันค่อนข้างแพงตัวหนึ่งอาจจะแบบสองร้อยแต่พอ import มาที่ไทยอ่ะมันจะกลายเป็นตัวละประมาณ สี่ห้าร้อย ถ้าแบบเป็นหรือว่าอะไรอย่างงี้บางทีนะ
อันนี้อะไรนะฮะ
รสบีฟครับ
จานนี้แปดสิบป่ะ
แปดสิบ
ถ้าให้นิยามสั้นๆเนี่ยคือราคาสูงแต่ไม่ค่อยได้
ทีบวก
สี่ฮะ
สี่
สี่
จบที่สี่
อันนี้เป็นเมนูที่ครั้งแรกที่เห็นอยู่ในเมนูของซูชิโร่เนี่ยก็รู้สึกว่าแม่งผิดกาลเทศะชิบหายมันเบอร์เกอร์อยู่บนซูชิอะไรอย่างเงี้ยเราเห็นรูปลักษณ์ภายนอกว่าแม่งเอ้ยดูเป็นคนส้นไหนสั่งมากินอร่อย
ราดซอสหวานๆไหม
โอ้โหอย่างนี้เลย
อ๋อนี่คือเอาซอสโปะด้วย
อ่ะ เรามาลองรีวิวซามูไรเบอร์เกอร์กัน
อะไรวะ
พูดมาไอ้หนุ่มพูดมา
ผมรู้สึกว่ามันต้องมีซอสมะเขือเทศเว้ยเนี่ยคือข้อเสีย
มีผักผักกาดแก้วอ่ะมีมีแป้งไหมยังไม่ครบ
เฮ้ยทำไปเล่นไปถ้าทำเป็นกุงกังมามีเนื้อมีผักกาดนี่
เอาจริงด้วย
รับราดซอสมะเขือเทศข้างบนผมขอโทษนะอคตินะเอ
สี่
สี่
ซีไม่ผ่าน
จบที่บีลบ
ผมบอกแล้วดูเอาเป็นความบันเทิง
ผมไปรื้อในเมนูมาว่าจะมีอะไรแนะนำคุณผู้ดูผมไปเจออันนี้กุนกังปลาประจำวันสองชิ้นสี่สิบบาทมีปลาหลายแบบอยู่ในนี้ผมว่าเนี้ย value เพราะเขาเอาของที่แบบเขาบริหารจัดการได้มาอยู่ในนี้ ผมชอบราคาได้ของแบบนี้ A บวก
สี่สิบบาท A
ผมให้ B
เอ
A A B B A บวกจบที่ A ลบ
ไอ้นี่ก็ตัวจบเหมือนกัน
โอ้ยเขาปิดฝามานี่
ใช่
เออ
เขาจะล็อกไว้เพราะว่าเวลามาบน conveyor belt มันจะเดี๋ยวมันหกใส่ลูกค้า
อ่า
อ่ะอันนี้ผมสั่งมาให้พวกคุณชิมกันอันนี้คือซุปหอย
ตัวนี้ภรรยาผมสั่ง
ผมสั่งทุกครั้งเหมือนกัน
ทุกครั้ง
แต่ผม top เพิ่มคือผมเพิ่มสาหร่ายมันมีสาหร่ายมันมีตัวหนึ่งไม่มีสาหร่ายตัวนึงมีสาหร่ายเอาสาหร่ายแล้วกันจะได้อูมามิหน่อย
สำหรับผมถ้าลดความเค็มได้อีกอีกสักนิดนึงนะแล้วก็ใส่ความเบาผมจะให้ประมาณ A
ผมให้ C
G A
A
B ลบ
B จบที่ประมาณ B
B
ระหว่างนี้อยากให้ช่วยชิมปูกับมันปูได้ไหม
อืมพอมันฟูมันเย็นมัน
งดออกเสียง
ความเห็นของคุณจะไม่ถูกนำมาคำนวณสี่
B
ผมให้ C ผมว่ามันเค็มโดดไปหน่อย
ผมให้ B เพราะว่ากินปูต้องสองคำมีมันปูด้วยแปดสิบบาท
เข้าใจผมเข้าใจตรงนั้นเลยแต่ว่ามันเค็มไปหน่อย
ฮะ ทำไมมาสองอันน่ะ
เออเปิดเลยครับเดี๋ยวจะเข้าใจครับทุกคนเพราะตอนนี้ท้ายๆแล้ว
มันสั่งกันแบบดุเดือดมากจริง
อ้าวละราเมงซุปปลามาไดกับไก่รสเกลืออันนี้แสดงว่าใช้ปลามาไดทำ
โอ้โคมมาไดต้มแน่เลย
yes ก็เลยอยากจะลอง
ชิมซุปแล้วกัน
ชิมซุป
จริงๆไม่ต้องใส่เส้นมาก็ได้เนี้ยทำซุปมาอย่างเดียวก็ได้เลยนะเนี่ย
ผมกับพี่เอสเหมือนกันตรงที่ว่าเวลามาซูชิโร่เนี่ยสั่งราเมงมาเพื่อเป็นน้ำซุปอยากกินน้ำซุปอันนี้จังอยากกินน้ำซุปนี้จังก็เลย
อันนี้อันนี้ต้องบอกก่อนว่าตลอดรีวิวสำหรับผมเนี่ยที่นี่เค็มสำหรับผมเกินไปหมดเลยนะผมกินเพราะว่าผมตาม standard แล้วก็ได้นะเพราะว่าถ้ากลับมาบอกมันอาหารมันรสจัดอยู่แล้วอะอย่างคันนี้ถ้าทำอ่อนเนี่ยก็จะพอดีเติมน้ำร้อนลงไปผมจะเติมน้ำร้อนนะ B
ชอบความ clean ของปลากับไก่มากที่ blend กันอะถ้าลดเกลืออีกนิดนึงอะผมจะให้ A นะแต่ตรงนี้ผมให้ B
B ด้วยครับ
อ่ะผมให้ A ได้ผมชอบ
อ่ะงั้นประมาณ B บวก อีกอันหนึ่งอันนี้ตัวแนะนำใหม่ทงคัตสึราเมง
ดูจากความหนืด
โอ้โห
อาจจะไม่สไตล์ที่ผมชอบกินเท่าไหร่
เหนียวเลยแหละ
อืม
ไม่ก็ไม่เลว
ฟังก์ชันการใช้งานมันคนละแบบกันนะอันนี้มันกินเพื่อแบบล้างอ่ะแต่อันนี้กินเพื่อแบบ
อิ่มจริงๆแล้วผมอาจจะเริ่มจากการกินราเมงที่แบบไม่ feel แบบใส่ผงชูรสเยอะมันก็เลยมีความสะอาดและเป็นแบบผงชูรสธรรมชาติเพราะว่าเวลาทำราเมงก็จะใช้แบบพวกการเคี่ยวที่แบบใช้ผงชูรสธรรมชาติหลายๆอย่างมารวมกัน
บีลบชอบอันนี้มากกว่า
B ผมให้ C
ผมให้ซีลบ
ประมาณทีบวก
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวจริง
ครบครบไม่ได้ที่นี่เมนูเยอะจริงๆ
จบแล้วครบถ้วนแล้ว
แต่จริงๆอ่ะอยากจะบอกว่ายังมีอีกหลายอันที่แบบอยากจะทานเพราะว่าปกติผมมาที่เนี่ยผมจะกินปลาเงินเยอะพวกปลาแบบ
อาจิ
ยังไม่ได้กินเลยอ่ะ
อาจิซาบะผมจะให้ประมาณแถว B บวกหมดเลยแล้วก็จะมีอันนึงที่ผมมาชอบมากแต่วันนี้ยังไม่ได้กินอิ่มไปก่อนเพราะว่าลองหลายอันคือมันจะมีจานดำครับที่เป็นมากุโร่สามอย่างหนึ่งร้อยยี่สิบบาทสำหรับผมอ่ะอันนั้นคือดีคุ้มค่า
เอ๊ะมันมีกุ้งอุด้งกับกุ้งเทมปุระอีกเหรอ
ใช่ครับผมสั่งไปเพราะว่าถ้าเป็นบ้านผมน้ำซุปอ่ะผมจะสั่งอูด้งเทมปุระผมกับภรรยากินเฉพาะน้ำซุปอูด้งกับกุ้งให้ลูกกินจริงๆเนี่ยมันเริ่มจากการที่เวลาเราอยากกินซุปเราจะสั่งซุปตัวนี้สาหร่ายและหอยแต่พอกินไปเรื่อยๆก็รู้สึกอย่างที่โค้ชว่าว่าเอ้ยมันเข้มว่ะมันเหมือนมันไม่จบมื้ออ่ะมันเหมือนยิ่งเติมมันยิ่งเหมือนแบบแม่งไปต่อได้ว่ะแต่พอลองสั่งไอ้พวกเป็นราเมงอย่างเงี้ยมาแล้วสั่งตัวที่ซุปมันใสหน่อยอ่ะแล้วซดแล้วแบบเออเนี่ยแหละซุปที่เราตามหาอยู่แต่เส้นเหลือกุ้งเหลือก็เลยแบบเฮ้ยแอลอิ่มยังกันลูก
วันนี้ถ้าให้เลือกคนละหนึ่งเมนูจะเลือกเมนูอะไรกัน
กุ้งแดงยักษ์เสมอ
กุ้งแดง
กุ้งแดง
กับอีกอันหนึ่งที่ผมชอบคือไอโรสี่สิบบาทปลาประจำวัน
อ่าที่มีปลาอ๋อ
ได้สองชิ้น
กุนกัง
อันนั้นนะถ้าผมมาผมสั่งแน่นอน
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามาที่ร้านซูชิสายพานน่ะสิ่งที่ผมจะแนะนำจะมีสองอย่างอันดับแรกคืออย่าเพิ่งรีบสั่งปลาอย่างใดโดยที่ยังไม่ได้เห็นหน้าจำนวนมากๆเช่นคุณแบบเฮ้ยเราอยากกินตัวนี้แต่คุณเลือกที่จะกดในเมนูห้าจานไม่ค่อยแนะนำอาจจะเลือกจากตรงสายพานเอาแบบหน้าตาประมาณนี้ฉันเคยกินหั่นประมาณนี้บางทีการที่คุณกดชูโทโร่บางทีดูในสายพานแล้วคุณรู้ว่าเอ้ยคัดเนี้ยน่าจะเป็นคัดที่คุณชอบกินนะประมาณอย่างนี้คุณก็หยิบเอาดีกว่าบางทีอยากกินอันนี้แหละมาอยากกินแบบ
ห้าจาน
eddy คือกินสองอย่างมาทีละอย่างละห้าอย่างละสิบแนะนำให้สั่งทีละหนึ่งก่อนแล้วรู้สึกว่าเอ้ยวันนี้มันของมันด้วยของทะเลเนาะมันก็จะมีความแบบแต่ละหน้าไม่เหมือนกันผมลง
ดี เออ
detail ให้อย่างหนึ่งว่าจริงๆแล้วของแต่ละหน้าเนี่ย
หน้าในที่นี้คือฤดูกาล
ฤดูกาลแต่ละฤดูกาลเนี่ยมันมี character ที่ต่างกันอย่างเช่นทูน่าอย่างเงี้ยฤดูร้อนฤดูฝนมันไม่เหมือนกันและมันก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะชอบกินฤดูหนาวด้วยอยากให้ทุกคนช่วยคอมเมนต์หน่อยว่าคุณมีเมนูอะไรที่คุณชอบบ้างคอมเมนต์ให้ดูหน่อยหรือคุณมีสูตรการกินที่นี่แบบแปลกๆช่วยพิมพ์ให้ดูหน่อย
ครับผม
เคยเห็นเหมือนกันเอาข้าวมารวมๆกันทำเป็นด้งก็มีลองแนะนำมาหน่อยฮะ
ผมเห็นคนที่เขาทำอ่ะที่พี่แนทบอกอ่ะเอาข้าวมาแปะแปะแปะแล้วก็เอาปลามาวางรวมกัน
วาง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 
อ่า
หกเจ็ดชิ้นละล่าซอสกินให้มันดูสวยๆอ่ะแต่จริงก็กินเป็นชิ้นๆง่ายกว่านะ
ผมว่าพนักงานเขาน่าจะเคยเห็นคนทำแบบนั้นแล้วก็มันจะมีเมนูแบบพิเศษอะที่เป็นอย่างนั้นอะก็คือเอาข้าวมาวางแล้วก็เอาปลาหลายๆชิ้นอะแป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 ะหมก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 กันแล้วก็ขายประมาณแบบร้อยยี่สิบแต่มาแบบเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยสำหรับบางท่านนะครับถ้าอยากคุ้มก็ที่นี่น้ำร้อนฟรีก็มาม่าสักถ้วย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
อ๋อน้ำร้อนตรงนี้คือสำหรับใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยปลามันดิบไปเขาปลามาจุ่มน้ำร้อนตรงนี้
ลวกได้
ลวกเลย